เอฟ เอ็ม ร้อยห้า Smile Thailand
เศรษฐกิจของไทยตอนนี้เปลี่ยนรัฐบาลเป็นเศรษฐาหนึ่งเนี่ยนะครับรัฐบาลนิดหนึ่งเนี่ยนะครับคุณนิดหนึ่งเนี่ยนายกนิดหนึ่งเนี่ยอาจารย์มองว่าเรื่องไหนเป็นประเด็นที่ที่อาจารย์มองว่าควรจะให้ความสนใจสูงสุดแล้วก็ข้อควรระวังที่ที่ที่จะเกิดเป็นปัญหาขึ้นได้เนี่ยอาจารย์มองประเด็นอะไรสำคัญสุดครับ
นี่นะครับถ้ามองของผมคือเราต้องมองสองเรื่อง เรื่องหนึ่งมองในเชิงเศรษฐกิจกับอีกเรื่องหนึ่งการเมืองอีกเรื่องหนึ่งมองในเชิงอยากได้อันนี้เป็นสามที่แตกต่างกันไป
ครับ
ในความเป็นจริงผมยกตัวอย่างนะฮะถ้ามุมในมองทางด้านของเศรษฐกิจผมยกตัวอย่างนะครับในกรณีนี้ถ้าผมอยากได้ก่อน
อืม
ผมก็อยากให้นะครับนะกระตุ้นเศรษฐกิจในลักษณะที่ไม่มีปัญหาทางด้านเสถียรภาพทางการคลัง
อืม
สองปรับปรุงเรื่องของเสถียรภาพเรื่องของความสามารถในการแข่งขันสามแก้ปัญหาความแตกต่างรวยกับจนนะครับแล้วก็ข้อที่สี่ พัฒนาบทบาทให้ไทยไทยมีบทบาทในเวทีโลกแต่นี่เป็นความเป็นความที่ผมอยากจะได้มันเป็นความฝันซึ่งในทางความจริงนะมันก็ไม่ได้เป็นไปตามนั้นแต่สิ่งหนึ่งที่มีการพูดถึงก็คือว่าผมยกตัวอย่างง่ายๆนักเศรษฐศาสตร์ก็บอกว่าเฮ้ยในกรณีนี้นะเอายกตัวอย่างเรื่องของ หนึ่งหมื่น บาทนะครับในตัว
ครับ
wallet ถ้ามองในเชิงเศรษฐศาสตร์แบบเดียวๆนะครับเขาก็มองว่าเฮ้ยทำทำไมไม่มีความจำเป็นเลยมันควรที่จะให้เฉพาะคนที่จนนะครับไอ้คนที่รวยให้ทำไมหมื่นหนึ่ง
อืม ฮะ
อะไรทำนองนั้น
อืม
อันนี้พยายามจะมองในเชิงของเขาเรียกว่าความเป็นเหตุเป็นผลในทางเศรษฐกิจเขาเรียกว่า
ครับ
economic rationality แต่ในความเห็นของอาจารย์ทุกอาจารย์เองเป็นทั้งรัฐศาสตร์และเศรษฐศาสตร์มองว่าในทางการเมืองนะครับเขาไม่ได้พิจารณาเรื่องของความเป็นไปความมีเหตุผลทางเศรษฐกิจแต่เขามองในด้านของ
อืม อืม
political expediency ความมีเหตุผลในทางการเมืองสำหรับเขาสิ่งที่สำคัญตอนนี้กระตุ้นกระตุ้นเศรษฐกิจเพราะว่าหนึ่งเขาสัญญาประชาคมสองเศรษฐกิจตอนนี้อย่างช้าเพราะการกระตุ้นดีที่สุดคืออะไรครับสิบ
การเมือง อืมครับ อืม
สิบอายุสิบหก สี่ สี่กิโลเมตรแล้วก็หกเดือนตัวนี้ช่วยได้เยอะมากพอสมควร
อืม อืม
เพราะฉะนั้นในกรณีผมก็คิดว่าถ้าเรามองจากนี้ทางด้านการเมืองเราคงจะบอกว่าฉันอยากจะเป็นยังไงไม่ได้แต่มองในแง่การเมืองตัวนี้เป็นตัวที่สำคัญสำหรับ ของกับเขาแต่จริงๆก็มีความสำคัญในแง่ว่าอย่างน้อยขั้นตอนขั้นแรกขั้นต่ำสุดในการในกระตุ้นเศรษฐกิจให้ขยายตัวสูงขึ้น
อืม
ให้ได้ปีนี้สัก สามเปอร์เซ็นต์ ปีหน้าสัก สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์แต่ตัวนี้ถ้าให้ดีจริงๆต้องคู่ขนานกับการปรับโครงสร้างทางเศรษฐกิจเสริมสร้างขีดความสามารถในการแข่งขัน
โอ้โห อืม ครับ
ลดความแตกต่างแล้วก็ที่สำคัญในการนั้นคือพัฒนาเรื่องขีดความสามารถเกี่ยวข้องกับการพัฒนาเรื่องของเทคโนโลยีซึ่งเรามีจุดอ่อนในส่วนนี้อันนี้แหละครับเป็นสิ่งที่ผมอยากจะได้แต่ว่าในทางจริงๆจะทำได้หรือเปล่าอันนี้คงต้องมาดูว่ารัฐบาลก็มีการเสนอนโยบายอย่างเช่นมีเรื่องของดิจิทัล อะไรอยู่ในนั้นนะว่าจะมีการพัฒนาตรงนี้ได้ขอบเขตขนาดไหนแต่สิ่งที่ผมคิดว่ารัฐบาลทำด้านนี้ก็ดีในระดับหนึ่งถ้าไม่มีปัญหาเสถียรภาพการคลังแต่ก็คือเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจแต่ต้องยอมรับว่า สิบเอ็ด พรรคนะฮะมีเรื่องของนโยบายในลักษณะของค่าใช้จ่ายทั้งนั้นเลยในขณะที่ปัญหาทางด้านของเสถียรภาพการคลังตอนนี้มันที่ปิ่มน้ำแล้ว
อืม
งบทางด้านงบประมาณมีแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นงบลงทุนนะครับแล้วก็อะไรครับเรื่องของไอ้ตัวหนี้สาธารณะขึ้นมาถึง หกสิบเอ็ด การขาดดุลงบประมาณนะครับมันขึ้นมาถ้ามีการใช้ไอ้ตัวไอ้ตัว หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยมันสามารถขึ้นมาถึง สี่เปอร์เซ็นต์ กว่าของ จี ดี พี
ครับ
ซึ่งอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ที่ที่ต้องฝากไว้ครับว่าคงจะต้องมาบริหารกระตุ้นเศรษฐกิจแต่อย่าให้เรื่องของเสถียรภาพการคลังเนี่ยมันเขาเรียกว่าอะไรครับเลยเถิดไปจากไอ้ที่เพราะปัญหาเสถียรภาพการคลังในในประเทศไทยที่ผ่านมายังไม่ค่อยได้เจอเท่าไหร่อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องระวังครับ
โอ้อาจารย์ครับอาจารย์ตอบรวดเดียวเนี่ยรวบหมดเลยครับคือรวบรวบความความเข้าใจที่มันต้องกระตุ้นในขณะเดียวกันก็มีข้อควรระวังเอาไว้ในตัวนะครับไม่ต้องถามเลยครับอาจารย์ทีนี้คำถามคือขั้นตอนปฏิบัติ execution ในการทำงานเนี่ยมันจะมีปัญหาไหมครับอาจารย์เพราะว่าอย่างที่ผ่านมาเนี่ยนโยบายใหม่ๆที่เอามาใช้แล้วมันไม่ได้เกิดการทดลองหรือว่าคือตอนนี้มาเถียงกันว่าต่อยอดเป๋าตังไหมง่ายกว่าแล้วก็ใช้บล็อกเชนใช้บล็อกเชนยังมีปัญหาเรื่องการใช้จ่ายขั้นตอนเวลาแล้วก็แล้วก็อะไรอีกมากมายในในแง่ของการในขั้นตอนการปฏิบัติอาจารย์คิดว่ามันต้องกังวลเรื่องขั้นตอนปฏิบัติไหมครับอาจารย์ครับ
ผมว่านี้เป็นปัญหาทางเทคนิคขั้นตอนปฏิบัติคงจะมีนะครับในแง่หนึ่งไอ้คนใช้ไม่เป็นยังไงแต่ต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะครับว่าเรื่องของที่เขาใช้อันนี้ผมไม่ว่าเท่าไหร่เพราะว่าเรื่องที่กำลังทำเป็นเทรนด์เรื่องที่เขาใช้
อืม
wallet ขณะที่เรากำลังคุยอยู่นะครับ
อืม
ผมจะเห็นได้ชัดว่าจริงๆเทรนด์อันนี้กำลังเกิดขึ้นก็คือทุกประเทศกำลังใช้ก็เรียกว่า digital currency
อืม
เพราะว่าต้องการ ปัญหาเรื่องคริปโตเคอเรนซีที่ไม่มีใครควบคุมเพราะฉะนั้นประเทศไทยเองนะฮะเราจะเห็นได้ชัดว่าสามสี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยทางแบงก์ชาติก็มีการดำเนินมาตรการ ของทางด้านนี้นะครับที่เขาเรียกว่า อินทนนท์โดยเริ่มต้นจากเรื่องของชาติกับทางด้านของธนาคารพาณิชย์และหลังจากนั้นธนาคารพาณิชย์ตอนนี้ธนาคารพาณิชย์ก็กำลังที่จะมีการใช้กับประชาชนเชื่อไปเพราะฉะนั้นมันเป็นเทรนด์ที่กำลังเกิดขึ้นครับในในเรื่องนี้ก็คือ
อืม ฮะ
ทางด้านของอะไรครับทางด้านสิงคโปร์ก็เป็นคนที่เริ่มนะฮะที่เริ่มอันหนึ่งก็คือที่เขาเรียกว่า
อืม
stable coin
อืม
ถ้า stable coin ของเขาเนี่ยนะครับ
อืม
เป็นมีไอตัวเงินสกุลของเขาเนี่ยเป็นตัวรองรับ
อืม
เพราะฉะนั้นตอนนี้โลกกำลังมาทางนี้เพราะฉะนั้นสิ่งที่รัฐบาลทำอันนี้ผมคิดว่าจริงๆแล้วนะครับเป็นสิ่งที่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 อะไรครับเป็นเทรนด์ไม่ใช่เป็นสาเหตุแต่เป็น symptom ก็คือเป็นอาการของของอะไรครับของสถานการณ์ที่กำลังเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นในสิ่งนี้ผมว่าทางเทคนิคนะฮะยังไงต้องเกิดขึ้นมาอยู่แล้วครับแล้วก็ขณะนี้การทำอันนี้ก็ดีอย่างหนึ่งหลายคนจะบอกเฮ้ยผมไม่สามารถใช้ได้แต่จริงๆโลกจะนำเข้าสู่ยุคที่จะต้องทุกคนจะต้องมีการใช้เพราะว่าอีกหน่อยครับส่วนหนึ่งทุกวันนี้ยังมีปัญหาเวลาผมไปซื้อของนะฮะซื้อร้านไปสตาร์บัคหรือแม้กระทั่งซื้ออะไรป๊อปคอร์นนะ
อืม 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 อืม
เดี๋ยวนี้นะฮะผมยังต้องใช้ไอตัวอะไรครับ iPhone เขาไม่รับเงินสดผมอ่ะ
ใช่อาจารย์
น้อยไปที่
เดี๋ยวนี้ไม่มีสตางค์ทอน
คิวอาร์โค้ด
หาแบงค์พันไม่มีเงินทอนแล้วอาจารย์ใช่ครับอืม
ใช่ครับใช่ไหมครับเพียงแต่ว่าสิ่งที่รัฐบาลกำลังทำอยู่ก็คือเอาที่เราทำตรงนี้คือเราใช้เงินบาทของเราเนี่ยจ่ายไปก่อนเหมือนที่เราจ่ายบาทจ่ายเสร็จแล้วก็มาแต่สิ่งที่รัฐบาลอันที่แบงก์ชาติกับรัฐบาลทำอยู่ตรงนี้ก็คือเป็นเงินบาทแต่เงินบาทแทนที่จะเป็น
ฮะ อ่า
fiat ออกมาจับต้องได้เป็นเงินบาทในแง่โค้ดนั่นเองครับ
อืม
เพราะฉะนั้นในกรณีนี้ก็คือเป็นสิ่งที่หลายหลายประเทศเนี่ยกำลังทำตรงนี้อยู่ครับเพราะที่รัฐบาลตัวนี้นะ
ครับ
ขึ้นมาเนี่ยเท่ากับเป็นส่วนหนึ่งของการเร่งให้เทรนเนี่ยมันเร็วขึ้นมาบ้างเท่านั้นเองครับ
อืมอืมส่วนว่าพอดีแค่ไหนเนี่ยคงต้องเป็นคำถามที่เดี๋ยวมาตอบกันอีกทีนะครับอาจารย์ขอบคุณมากครับวันนี้ครบถ้วนครับอาจารย์ครับขอบคุณอย่างสูงครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ
เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์ห้า Smile Thailand